โดนแล้วข่อยบ่ได้กินอ่างหมู่เจ้ามื้อนี้ล่ะข่อยสิกินอ่างเจ้าคักๆพี่น้องเอ้ยคุณน่ะเสียงขูดคกดังฮอดเฮือนแม่ย่าข่อยเอาให้มันเบิดทุกเส้นผู้ใดบ่ทันกินข้าวฟ้าวมาเด้อเดี๋ยวสิไปนั่งกินอ่างบักคักๆบัดที่นี่มาพี่น้องบัดที่นี่โซโล่สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนชาวเฟซบุ๊กขึ้นฮอดข่อยบ่ข่อยขึ้นฮอดหมู่เจ้าหลายหลายโดนโดนแล้วข่อยบ่ได้มากินโชว์บัดที่นี่ข่อยสิมากินโชว์กินอ่างหมู่เจ้าเบิ่งข่อยกินอีหยังมื้อนี้ตำบักหุ่งปูปลาร้าพี่น้องมีบักกอกพร้อมโอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยรอบนี้อืมบ่ได้กินอ่างโดนแล้วนะอืมผักก็มีผักชีอันผักชีผักต้นหอมผักอันนี้แล้วก็ถั่วแล้วก็ผักชีลาวพี่น้องข้าวบ่ได้ต้มนุ่มเส้นเพราะว่าอันข้าวมันเหลือนะพี่น้องคันข่อยต้มนุ่มเส้นข่อยย้านบ่ได้กินข้าวข่อยก็เลยอันกินข้าวดีกว่าคันต้มนุ่มเส้นข้าวเหลือเสียดายย้านมันบูดมาแซ่บบัดนี้อืมลืมอ่างหมูปิ้งกินไหมอ้วนทำแท่งขี้เมาสูบยาเอ้ย
Onko hyvä?
รู้อาการอ่อนหือว่ะ
Tämä.
อ๋ออ่อน
Tosi hyvä.
เดี๋ยว
No niin. Syö kaikki.
อืม ผักชีตำบักหุ่งอืมอืมมาเด้อพี่น้องเพื่อท่านกินข้าวแซ่บแห้งหลายว่ะตำบักหุ่งใส่บักกอกพร้อมอืมพี่น้องเอ้ยเจ้าเห็นคักบ่ แซ่บ อืมได้อันนี้มาพี่น้อง อยู่อัน อยู่ร้านฝรั่งบ่มีขายดอกต้องไปร้านไทยจังสิได้ โดนๆผักเพิ่นสิมาเนาะ บางทีมาไปบ่ทันเขาคันบ่มีคนโพสต์อ้างลงเฟซก็บ่ฮู้ว่าผักมานะพี่น้อง อืม อืม แซ่บ อาหารหลักข่อยเลยตำบักหุ่งผักหลายๆ สามีเราซื้อหมูย่างมา อืมเอามาให้ชิม สิบสามยูโรแซ่บดิ ก็มากิน ซี่โครงหมูย่างพวกอีหยังแบบนี้เนาะ เมื่อก่อนสั่งตำบักหุ่งข่อยดีดีจำมันบอกแตง เดี๋ยวนี้บ่ค่อยสั่งละ สงสัยเริ่มสิเบื่อละ เบื่อเมียนำก็บ่อยากเนาะ อืม โอเค บ่ให้เราปิดเหม็นยาสูบ อืมพี่น้อง ข่อยแซ่บ ผักหลายขนาดเลยจักสิกินอีหยังก่อน อืม ไม่หอดหน่อไม้พุ่นน่ะ อืม นี่แหละ สวรรค์ของคน คนไทยในต่างแดน กับข้าวแบบนี้แหละพี่น้อง เลิศหรูที่สุดในเมืองนอก พวกสเต็กเนื้อเนื้อย่างเนื้ออีหยังนี่เฮ้ยไปไกลๆโลด บ่มักดอก กินแล้วบ่มีแฮง อันนี้แซ่บกว่า คำหนึ่งเดี๋ยวสิไปละ มันถึงเจ็ดนาทีแล้วข่อยย่านโหลดบ่ได้พี่น้อง ข่อยหุนหวยหลายมือว่าข่อยลงคลิปบ่ได้ เบื่อเลยข่อย อืม อืม หนึ่งทำยังไงแซ่บๆ ไปเด้อ ขอบคุณหลายๆทุกคน ที่ถามถึงถามหาข่อย ข่อยมาแล้วเด้ออัน แต่ว่าข่อยบ่รู้ว่า สิโหลดได้บ่คันโหลดได้ก็ได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ คันโหลดบ่ได้ก็คือว่าเงี่ยว นั่นล่ะ ไปก่อนเด้อจ้าบ๊ายบาย